เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ระวังเรื่องของการใช้จ่ายให้มาก เพราะในช่วงนี้จะเก็บเงินไม่อยู่ เรื่องของการงานในช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์ อาจจะเหนื่อยใจมากเป็นพิเศษ เพราะจะมีงานหนักๆ ปัญหาโหดๆ เข้ามาให้คุณแก้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก เถียงกันบ่อยมาก แต่จริงๆ แล้วในใจก็ยังรักกันอยู่ ส่วนคนโสด เวลาจะวิ่งตามความรักของคุณ แต่เวลาที่คุณอยู่เฉยๆ ความรักกลับเดินเข้ามาหาคุณเองสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน หากคุณคิดจะลงทุนก็ต้องใจเย็นๆ จะไม่ได้ผลกำไรแบบทันทีทันใด เรื่องของการงานในช่วงนี้คนที่เกิดวันจันทร์จะเหน็ดเหนื่อยเพราะชีพจรลงเท้า ไม่ค่อยอยู่กับที่สักเท่าไหร่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคง ใครก็ทำให้คุณแยกจากคนรักไปไม่ได้ ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะเลื่อนสถานะจากคนรู้จักกลายเป็นคนรู้ใจสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้รายจ่ายของคุณเยอะเลย ไม่ใช่เล่นๆ ทางที่ดีขอให้คนที่เกิดวันอังคารสำรองเงินไว้จะดีที่สุด เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องรับผิดชอบใหม่ เพื่อนใหม่ โอกาสใหม่ หรือลูกค้ารายใหม่ๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักราบรื่นค่อยๆเป็นค่อยๆไป ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของความรักสูงมากในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็จะมีรายจ่ายมากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานมีเกณฑ์ได้พบกับแสงสว่างของชีวิต แถมยังมีดวงผู้อุปถัมภ์มาค้ำจุนอีกต่างหาก ขอให้คุณทำบุญตักบาตรเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงดี แต่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ เพราะต่างคนต่างใช้ชีวิตเป็นของตนเอง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักจากการเรียน การสัมมนา หรือการทำงานเป็นเหตุ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้ลาภจากความอุตสาหะ แต่จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เพราะมีรายจ่ายเข้ามาแบบรัวๆ เรื่องของการงานมีโจทย์ยากเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบ คุณต้องแก้ไข ฝ่าฟัน คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักพักใหญ่ๆ ถึงจะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักโดยภาพรวม ยังถือว่าดี คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนเข้ามารักมาชอบ ซึ่งเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี แถมเป็นคนรักครอบครัวอีกต่างหากสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีโอกาสทำงานหลายอย่างไปพร้อมๆกัน จึงทำให้ได้เงินจากหลายช่องทาง เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณอย่างยิ่ง แต่คุณจะหัวหมุนชุลมุน วันๆไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อน เพราะมีภารกิจเยอะมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักยาวนาน เพราะต่างคนต่างเข้าใจกันและกัน ส่วนคนโสดยังต้องรอคอยรักแท้ต่อไปอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณดีไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แถมยังมีโอกาสได้เงินจากหลายช่องทางอีกด้วย เรื่องของการงานคุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยแบบสุดขีด ช่วงนี้จะมีงานให้คุณเข้ามารับผิดชอบมากมาย แต่ความสำเร็จก็เข้ามาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวเช่นเดียวกัน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักคุณนั้นเป็นความรักที่พัฒนาอย่างช้าๆ แต่ก็มีความมั่นคงมาก ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนดีเข้ามารักมาชอบในช่วงนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ